ถามว่าเป็นผมผมยังรู้สึกถึงวันนั้นได้เลยนะแต่วันที่เรื่องราวเข้ามาปะทะเรียกว่าโถมเข้ามาดีกว่า แล้วอยู่เราก็แบบใช้
มาก
ชีวิตแบบเงียบๆไปพักหนึ่ง
ๆใช่ค่ะ
แล้วก็ร้องบ้างแล้วก็งานก็น้อยลงท้องตอนนั้นจำได้อยู่
ตอนนั้นหนักหน่วงมาก แล้วก็คอมเมนต์คือตื่นมาโดนด่าแล้ว แม้กระทั่งคนที่เราเคยรักเคยติดตามเคยเป็น FC ก็ด่าเราหมด แต่ว่าก็รู้สึกว่าทั้งหมดอ่ะมันคือผลจากการกระทำของเราทั้งนั้นเลย
ถามนะ โอเคครับอันนี้เป็น EP 2นะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาถามล้วงลึกตับแตกวันเนี้ยที่เราเจอวิกฤตช่วงที่เราทำครีมอะเราอยู่ๆเราเจอวิกฤตแล้วอยู่เรามาทำครีมเลยไหม
ไม่ได้ถึงกับทำครีม แต่แค่รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะเราอยากจะมีธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งเพื่อเอาไว้
อ่า อ่า
support ครอบครัว
ครับ
ด้วยความที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ควรที่จะมีรายได้ทางเดียว แล้วนัทก็เลยคิดเพื่อจะหาธุรกิจที่มั่นคงเพื่อมาซับแล้วก็ลูกก็กำลังโตด้วย
อืม อืม ครับ
ใช่แล้วตอนนั้นช่วงนั้นตอนที่ขออนุญาตพูดถึงนิดเดียวนะ
อ่า
อยู่กับสามีเก่าพ่อของลูกแล้วก็งานก็น้อยลง
อ่าอ่า อืมอืมอืม
เราก็เลยคิดว่าเราจะต้องมีรายได้ที่มากกว่านี้เพราะรายจ่ายเราค่อนข้างเยอะ
ครับครับ
ใช่แค่นั้นเลยค่ะ
หรอแล้วก็คือเราจากห้องเจอหูมา
จับพลัดจับผลูมายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
นะเอาว่าเหมือนโชคชะตาเนาะ
ใช่ ใช
ผมว่าวันหนึ่งอ่ะคนเราเหมือนกับหนึ่งอ่ะน้องก็เจอใครที่เห็นนะเรื่องดราม่าต่างๆชีวิตค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเหมือนกับถ้าฆ่าตัวตายได้ก็คงอยากฆ่าไปแล้วเนาะแล้วก็
่ พี่เรียกว่าเกือบบ้า
เบื่อบ้าด้วยซ้ำ
อืม
นะฮะถามว่าเป็นผมผมยังรู้สึกถึงวันนั้นได้เลยนะแต่วันที่เรื่องราวเข้ามาปะทะเรียกว่าโถมเข้ามาดีกว่า แล้วอยู่เราก็แบบใช้
มาก
ชีวิตแบบเงียบๆไปพักหนึ่ง
ๆใช่ค่ะ
แล้วก็ร้องบ้างแล้วก็งานก็น้อยลง
ใช่
แล้วดันมาทะเลาะกันอีก
ใช
กับคร่อบครัวอีก
ใช่
โอ้โหเป็นอะไรที่มรสุม
สุด
ผมอยากจะถามนะเอาจริงๆนะอยากให้เป็น
ๆคืออย่า
mindset ให้กับ FC ผมด้วยว่า
เป็นวิทยาทาน
เป็นวิทยาทานแบบใครวะไม่จะเจอได้ขนาดนี้อ่ะผู้ชมคนบ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะเจอตั้งแต่แบบติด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 ต่อปีต่อปีแล้วแบบเป็นบันไดไม่ได้บันไดสูงขึ้นนะเป็นบันไดที่ลงแบบแทบจะไม่มีที่จุดยืนเลยด้วยซ้ำอย่างแรกเลยตั้งสติไหมแต่อย่างแรกเราเจออะไรบ้างอะไรเงี้ย
ใช่แทบจะต้องมุดดินอยู่แล้วตอนนั้น ตอนแรกตอนที่หนูโดนดราม่าใหญ่ดราม่าใหญ่ดราม่าแรกเลยท้องอยู่กำลังท้อง
ความรู้สึกอะ ที่เรากลับ ครับ ท้องตอนนั้นจำได้อยู่
ตอนนั้นหนักหน่วงมากแล้วก็คอมเมนต์คือตื่นมาโดนด่าแล้ว
เออ
เข้าโซเชียลทุกแพลตฟอร์มโดนด่าหมด
เออ
คือถ้าเห็นหน้าเราก็คือโดนด่าหมด
ครับ
แม้กระทั่งคนที่เราเคยรักเคยติดตามเคยเป็น FC ก็ด่าเราหมด
ครับ
ตอนนั้นคือไม่ต้องถามถึงความรู้สึกพี่แค่คำว่าแย่มันยังน้อยเกินไป
เออเออ
แล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าเราไม่ควรที่จะตอบโต้อะไรเลย
เราถามตัวเองว่าเฮียนี่เกิดอะไรขึ้นกับกูวะเนี่ย
ถามค่ะแต่ว่าก็รู้สึกว่าทั้งหมดอ่ะมันคือผลจากการกระทำของเราทั้งนั้นเลยเพราะว่าเราแสดงออกแบบไม่น่ารัก
ถามนะ ครับ ไม่น่ารัก
เราก็เลยโดนสังค
เรากำลังโตหรืออะไรเงี้ยใช่ไหม
มแบบ เออสาปแบบนี้
อ่ะเข้าใจ
เราก็เลยใช้เวลาที่ผ่านไปแล้วก็เวลาทุกวันเราก็คิดว่าเวลาคือคำตอบเดียว
ถูกถูก
ที่จะพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นนัทก็เลยเลือกที่จะ ปรับปรุงตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยที่เรารู้สึกว่าไม่ได้
อืม อืมอืม อะไรที่เคยไม่ยอม
ใช่ค่ะใช่
ยอมบ้าง อะไรที่เคยแบบว่าต้องเอาคืน ก็ยอมบ้าง
ใช่
อะไรที่มันไม่เคยที่ว่าเขาเรียก
ปาก
ปากด้วย
คำพูดเป็นคนปากแจ๋วต้องบอกว่าเป็นคนปากแจ๋วตลอดแล้วก็สู้ตลอดแล้วก็เรียนรู้แล้วว่าความปากแจ๋วมันอยู่ยากเหลือเกินในโลกใบนี้ก็เลยคิดว่าเราควรที่จะคิดให้มาก
เออ อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมสังคม เราอาจจะเป็นคนคิดตรงไหม เราอาจจะเป็นคนคิดตรงแต่ว่าบางครั้งตรงไป
ๆบางคนก็ไม่ได้บอกว่าตรงบางคนก็บอกว่ามึงอะคือคนหยาบคาย
เออ
แต่จริงๆแล้วเราจะบอกว่าเราตรง มันก็ดูย้อนแย้งอะเพราะมันอยู่เป็นเส้นบางๆอะเราก็เลยแบบยอมรับความคิดเห็นของทุกคนละกัน
อืม ครับ อืมแล้วก็ป
แล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง
รับทัศนคติใหม่
ใช่เปลี่ยนใหม่หมดเลยเปลี่ยน
แล้วรับฟังดีกว่า
mindset ตัวเองด้วย
รับฟังโดยที่ไม่ต้องตอบเร็วอะไรเงี้ยเราผ่านมาจุดนั้นได้ประมาณสักกี่ปีละช่วงที่
อุ้ย พี่มันประมาณปีหนึ่งนะที่หนูพิสูจน์ตัวเองทั้งหมดเลยอะแต่ในปีหนึ่งนี่ก็คือดราม่าแล้วอีกแล้วอีกอยู่อย่างนั้นอะ
โอ้ เฮีย ผมนึกว่าปีสองปีนะคือปีเดียวเหรอ
ปี
โอ
ปีกว่าๆมาปีค้รึ่ง
ประมาณเกือบปีครึ่ง
ปีครึ่งใช่
แล้วช่วงที่มีลูกด้วยนะ
ใช่ค่ะตอนนั้นหนักหน่วงมาก
อะไรที่จุดเปลี่ยนทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องพัฒนาคือการเราลดตัวเองน้อยลงแล้วก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นคือยังไงฮะ
ลูกเลยค่ะบอกเลยว่าเป็นลูกเลยชนนเนี่ยทำให้หนูใจเย็น
ลูกเลย ลูก อา
ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูอยากอยู่ต่อในโลกใบนี้
ครับ
ทำให้หนูมีสติมากขึ้นเมื่อก่อนกล้าท้ากล้าชนกล้าฟันกล้าไฟแต่รู้สึกแล้วว่าเฮ้ยกูเริ่มรักตัวกลัวตายแล้วกูต้องตั้งใจมีชีวิตอยู่เพื่อลูกกูนะ
เออ ครับ
ก็เลยเปลี่ยน mindset ตัวเองเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนการใช้ชีวิตแล้วก็วางแผนชีวิตใหม่
ครับ อา
ใช่
อ๋อคือลูกคำเดียวเลย
ลูกคำเดียวเลยค่ะ
ทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะผมว่าแรงบันดาลใจที่สุดเวลาที่เรากลับไปทำอะไรก็แล้วแต่แล้วเรากลับมาเห็นลูกวิ่งมาหาเราหรือว่าร้องคิดถึงเราก็หายเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คนมีลูกจะเข้าใจนะ
ใช่จุดเนี้ยไม่คิดเหมือนกันนะว่าวันหนึ่งจะมีลูก
นะ <chuckles> แล้วสิ่งที่เราอย่างตอนเนี้ยแหมเสียดายไม่ได้เอาของมานะ
ค่ะ
คือผมแม่งก็ไม่รู้จะไล่คำพูดยังไงดีอะเพราะว่า
<laughs>
น้องแบบเราก็ไม่รู้จะพูดกลัวแบบกลัวคนจะไปดราม่านะคุณผู้ชมเราขอเป็นสรุปแล้วกันว่าสิ่งที่น้องผ่านมานะมันคือการเติบโตทุกความเจ็บปวดทำให้ตัวเองเติบโตดีกว่า
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราจะคิดได้หรือคิดไม่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราละแต่วันเนี้ยเขาก็สามารถพัฒนาวันนี้เขาเอาความสำเร็จมาให้พี่บอยทำรถนะฮะเช่นอย่างคันนี้เลยได้มาจากอะไรคุณมีสายมงสายมูมีอะไรบ้าง
กล้าพูดเลยค่ะว่าคันเนี้ยได้มาเพราะธุรกิจใหม่
<chuckles> เออ
อยากตั้งชื่อให้เหลือเกินน้องเซรั่ม
<laughs> เอาเสร็จเรา
มาจากการต่อสู้ด้วยตัวเองมาจากการแบบ
เออ
พยายาม
เออ
ตัวเองทุกอย่างอ่ะ
คุณเชื่อไหมว่า FC ของคุณเนี่ยวันที่คุณขยันทำงานอ่ะเขามองคุณทุกคนนะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณไม่หยุดเดินนะ
ใช่
คุณไลฟ์คุณไลฟ์เนี่ย
ทุกวัน
แฟนผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ไลฟ์ได้วันละ2กล่องคุณก็ยังไลฟ์
ใช่ค่ะ
ไลฟ์ทุกวัน
ใช่
ขายไม่ได้มีขายไม่ได้มีไหม
มี
มีทุกวันไหม
มีค่ะ มีช่วงแรก2อาทิตย์แรกบอกเลยว่ายอดขายไม่ดี
เออ
วันไหนถึง10กล่องอุ๊ยดีใจกรี๊ดมาก
คิดเลย
ใช่ ตอนแรกจะเริ่มแบบ2 กล่องก่อน
10กล่องนี่คือแถมหรือแจกเขาป่ะน่ะ
ใช่ คือแบบลดแบบสุดๆเลยนะพี่บอยแต่คนยังไม่รู้จักสินค้าเราแต่เรามั่นใจว่าสินค้าเราดีทุกคนจะต้องใช้และต้องติดใจแน่ๆเราจะต้องทำยังไงให้เขากล้าลองใช้ของเราวะ
เออเออเออ ใช่ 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 เออ
ก็เลยไปนั่งคิดนั่งคิดแล้วก็ทำคอนเทนต์แล้วก็มานั่งไลฟ์นั่งพูดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ประมาณ2อาทิตย์มั้ง2อาทิตย์ก็เริ่มขึ้นมาเป็นแบบ50ออเดอร์เว้ย
50ออเดอร์เลยเหรอ
ใช่ 50ออเดอร์อีกสัก2-3วันขึ้นมาเป็น100เว้ยกรี๊ดบ้านแตกเลย
โอ้โห จริง
ใช่แต่ช่วงนั้น TikTok เขาจะไม่ให้ขายเกิน100ออเดอร์เพราะว่าเป็นร้านค้าใหม่
ใช่ใช่ใช่เขาจะปิดตะกร้า
ใช่
เขาจะเป็นลูกค้าใหม่
แล้วก็ขายจนทะลุจน unlimited ได้เลยตอนเนี้ย
ส่วนหนึ่งที่เขากลับมาแล้วเขารีบกลับมาทำแล้วก็รีบกลับมาขายเนี่ยสินค้าเราต้องดีด้วยอันดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วเราเนี่ยมีการที่ทำให้เราเห็นด้วยไหมให้ลูกค้าเห็นสินค้าเราว่าสินค้าเราเปลี่ยนแปลงได้ดีจริง
อันดับแรกเลยเจ้าของแบรนด์
เออ
เราต้องจริงใจกับลูกค้าซื่อสัตย์กับสินค้าของเราเอง
เออ ครับ
นัทกล้าพูดเลยว่าหน้านัทที่ได้ใสขนาดเนี้ยก็คือไม่ได้ไปทำ
เออ
Rejuran treatment สกิดวิตามินอะไรใดๆ
เออ
เราได้เพราะสินค้าของเราเลย
เออเออ
แล้วเรา present ด้วยความจริงใจและลูกค้าใช้ไปเออมันจริงว่ะเขาก็อินกับสินค้าเรา
เออ
แล้วทุกคนที่ซื้อไม่มีใครซื้อครั้งเดียวทุกคนกลับมาซื้อซ้ำหมด
ครับต้องวนกลับมาซ้ำ
เนี่ยใจฟูมาก
เซรั่มเปลี่ยนชีวิตนะผู้ชมเอาจริงๆนะคนเราแม่งแบบมันจะเป็นช่วงช่วงของช่วงนะมันจะให้มันแบบให้มันเละไปเลย
<laughs> จริงค่ะจริง โอ้
ให้มันตายไปเลยข้างนึงแต่ถ้าเรามีลมหายใจก็มันต้องเป็นวันของเราสักวันหนึ่ง
โอ้ หนูคิดเลยนะหนูคือคนตายที่ยังหายใจอยู่ <laughs> คนตายที่ยังหายใจอยู่จริงๆ
<laughs> ผมว่าทุกคนก็คง feel แบบผมอะว่าแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมน้องแม่งกลับมาแบบไวมากอะจริงๆไม่ได้ไวหรอกช่วงที่เจ็บปวดมันนานมากแต่ถือว่าวันเนี้ยเราให้ไอเดียกับเพื่อนๆดีกว่า
ค่ะ
ว่าสำหรับคนที่ยังคิดว่าวันเนี้ยมันคืออะไรยากที่สุดมองน้องเป็นไอดอลดีกว่าใครหลายคนก็น่าจะรู้ว่าวันที่เขาเจ็บปวดอะวันนั้นเขาไม่เหลือใครแล้วแม้กระทั่งชีวิตครอบครัวเหลือแค่ลูกคนเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเจอปัญหามานะแต่วันนี้เขาผ่านอุปสรรคมาแล้วเขาก็ยังดิ้นรนเพื่อเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงลูกเขาได้อีก
ใช่
แล้วก็ทำเป็นอาชีพหลักนะฮะอยู่ที่เราแหละว่าเราจะเริ่มตอนไหนเนาะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่เริ่มก็อยู่ที่เดิมไป
ถ้าคิดว่าทำไม่ได้ก็แพ้ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ทำแล้วอ่ะ
อีคำคมมีคำคมอีกไหมชอบมากเลย
เดี๋ยวคิดก่อนนะ <laughs> แต่นัทอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับคนที่แบบผู้หญิงแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะมากนะเจอคอมเมนต์แบบนี้เยอะมากนัทบอกเลยนะผู้หญิงทุกคนอันดับหนึ่งเลยถ้าอยากมีคุณค่าเราต้องลุกขึ้นมาทำงาน
<laughs> เออ ครับ
ใช่เราต้องลุกขึ้นมาทำงานหาเงินให้ได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วจะไม่มีใครดูถูกเราได้เลย
ครับ อ่า
จังหวะนั้นน่ะแล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองไม่ดีอย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่ง
ถูก อืม เออ
นัทคิดว่าทุกคนน่ะมีความดีมีข้อดีในของตัวเองดึงมาใช้
อืมอืม
ดึงมาใช้ถ้าวันไหนที่โอกาสบุญพาวาสนาส่งจังหวะดีทุกคนปังได้หมดเลยค่ะ
แต่ต้องอดทนด้วยนะ
ต้องอดทนด้วยเหมือนที่หนูอดทน
ต้องอดทนกับมัน เอออดทนจริงๆผมว่าสำคัญที่สุดคือความอดทนนะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ขอบคุณน้องนัทด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่บอย
แบรนด์อะไรนะครับแบรนด์อะไรครับ
CN Serum ค่ะ
บอยก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรถยนต์ให้กับน้องรักอันนี้เป็นน้ำหอมติดรถยนต์นะฮะซึ่งทำให้เวลาน้องขับรถเนี่ยก็จะทำให้ไม่เวียนหัวแล้วก็ไม่ทำให้แสบจมูกด้วยแล้วก็ที่สำคัญเวลาเจอกลิ่นอะไรที่ไม่พึงประสงค์นี่เลยน้ำหอมพี่บอยช่วยปรับอากาศทำให้ขับรถสบายชื่นใจเขาเรียกว่าขับ
โอ้ ค่ะ คือจะบอกว่าเห็นน้ำหอมปุ๊บคิดถึงหน้าพี่บอยเลยทันที
คิดว่าคิดถึงพี่บอยตลอดเวลาก็ได้เลยพอเส้นทางนี้อ่ะแล้วก็มีตัวนี้นะครับสินค้าตัวนี้อีกทีเป็นสินค้าทาพลาสติกทายางดำทาพวกพวงมาลัยเบาะหนังอะไรเงี้ยที่ทำให้รู้สึกว่ามันฝุ่นเกาะ
อ่า ค่ะ
แล้วดึงไม่ออกตัวนี้ช่วยได้
ได้เลยค่ะพี่บอย
แม่กูขายของเก่งจริงเลยช่วงนี้ขอบคุณน้องนัทด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ